วันนี้พามาชม บรรยากาศที่พักนะครับ ที่ภูเรือ ที่พักนะครับ วิลล่าเดอะพันตานะครับ วิลล่าเดอะพันตา นี่เป็นหลังด้วยนะครับ เป็นหลังแล้วก็เป็น ห้องนะครับโซนนู้นจะเป็นห้อง ครับเป็นหลัง เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านล่างกันนะครับ โซนกินข้าวนะครับ ด้านล่าง มีผับด้วยนะครับ มีผับคาเฟ่ด้วย โอ้โห นี่นะครับเป็น บรรยากาศทุ่งนากลางหุบเขานะครับ อากาศดีมากนะครับตอนเช้า เป็นทางเดิน ในทุ่งนานะครับ ทางเดินในทุ่งนา มีเป็ดมีอะไรด้วยนะครับ นี่ก็เป็นที่นั่งดื่มนะครับ ที่นั่งดื่ม สวยมากนะครับเป็นคลอง คลองรอบนาเลย บรรยากาศน่านั่งชิลมากนะครับ ตรงนี้ ก็ตอนเช้าก็อากาศดีครับ เห็นภูเขาด้วยนู่นไกลๆเต็มเต็มตากลางคืนก็อากาศดี ครับแต่หมอกจะลงเยอะหน่อย นะครับผม ฝั่งนู้นมีเป็ด เป็นคลองรอบนาเลยนะครับ น่าจะมีน้ำเกือบทั้งปี นะครับผม ก็สำหรับใครที่กำลังหาที่พักอยู่ก็ลอง พิจารณาดูครับที่พักภูเรือ นะครับ แล้วก็ด้านบนก็มีลานกางเต็นท์อะไรนะครับเยอะแยะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการความปลอดภัยมากับเด็กมากับอะไรก็มาที่นี่ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็สวัสดีนะครับ